โอ้เราเข้ามาแล้วนะครับผมเป็นอะไรยังไงเอ่ยตรงนี้ก็จะมีเห็ดหรือหอยทากวะเนี่ยโอเคตรงนี้มีอัปเกรดอะไรที่ศูนย์เนาะเราเอา damage ไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมนี่มันอัพได้ทุกอันเลยนี่หว่าโอเคเราอัปเกรดไปหมดแล้วตรงนี้ลูกศรมาให้เราบริเวณตรงนี้นะผมแล้วเราทำไงอ่ะอ๋อนี่เหรอมันจะโจมตีแบบนี้เหรอเอาแล้วแล้วแล้วผมไม่ต้องไปซื้อตัวซื้ออะไรมาเหรอน่าจะไม่นะครับผมโอเคน่าจะเป็นประมาณนี้นะทุกคนหอยบอสหอยทากเหรอสรุปมันเป็นเห็ดหรือเป็นหอยทากวะทุกคนน่าจะเป็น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 หอยทากก็ได้อ่ะตามที่เขาว่าตรงนี้ก็คือสุ่มห้าสิบเหรียญเนาะตอนนี้เรามีอยู่หกสิบโอเคเดี๋ยวบอสตัวนี้ให้ตายก่อนนะครับผมให้ตุยก่อนเดี๋ยวเราไปกันนะครับผมปุ๊บโอเคแล้วก็ได้เพชรมาด้วยสองตอนนี้เหรียญเรามีอยู่ที่เจ็ดสิบเหรียญสุ่มห้าสิบเหรียญอ่ะลองเปิดไปดูดิฟิงแล้วมันเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ปะโอเคโอ้ตรงนี้มีเติมตังค์ด้วยแล้วเขาให้เราไปที่กระเป๋าแล้วก็ดาบตรงนี้ดาบหินติดตั้ง damage แค่สิบเองเหรอดาบหินก็เอ้ยนี่ไงอู้โอกาส drop ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เฮ้ยแล้วใครมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยโอเคเรามาช่วยกันหนุ่มเรามาช่วยกันเรามาได้แค่ทีละหนึ่งเหรอวะใช่เหรอไม่มันแย่งกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไปนะทุกคนเขาตีทีละห้าผมตีทีละยี่สิบอะหวังว่าผมจะได้นี่ไงผมฆ่าตุยแล้วเมื่อกี้ตัวหนึ่งผมได้ทีละยี่สิบเฮ้ยผมได้ทีละสิบเหรียญถ้าแบบ assist ก็จะได้ทีละหนึ่งเหรียญเนาะขอตังค์หน่อยอย่ามาแย่งผมเลยนะครับผมแย่งผมเลยเกมขอโซโล่บอสหอยทากตัวนี้ไปนะครับผมช่องพี่ชื่ออะไรผมลืมโอ้โหมีคนมาขอชื่อช่องด้วยครับผมรอบนี้เราจะยืนฟาร์มยาวๆไปไหมตรงนี้ก็กระเป๋ามี item มีอะไรไหมอะไรมี shell นะครับผมมี shell อยู่หนึ่งอันบริเวณตัวแกมรินเนี่ยแกมรินด้วยอ่ะใช่เหรอขออนุญาตฟาร์มนิดหน่อยแล้วกันนะครับผมปึ๊บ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 มันมีแกมลินด้วยเดี๋ยวเรารอตีบอสรอบนี้เสร็จก่อนนะครับผมจะวิ่งไปดูดีว่าแกมลินคืออะไรนะครับผมน่าจะเป็นบอสนะครับผมเพราะป้ายบอกว่าเป็นบอสผมเลเวลสามแล้วผมสามารถโจมตีได้อะปิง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 โอเคได้อยู่นะครับผม <laughs> ก็ถือว่าได้อยู่ดูดิเราจะโซโล่ได้หรือเปล่านะทุกคนเราต้องมาดูกันนะครับผมว่าเราจะโซโล่ได้ไหมนะครับโอเคแล้วก็อะไรเนี่ยมีนับเวลาด้วยอ่ะทีอะไรแบบนี้เหรอดูดิว่าผมจะทำอะไรได้ไหมนะทุกคนก็ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้นะผมว่าเราจะทำอะไรได้ไหมนะครับประมาณนั้นแล้วทำไมไม่มีมันไม่มีตัวออกมาโหเลือดสี่ร้อยตียังไงตุ๋ยวะเนี่ยโอ้ my god มันจะไม่เดินครบวงก่อนเนาะเรียบร้อยแล้วไหมคุณผู้ชมดูดิเหลือแค่สี่สิบกว่าวิอ่ะโอ้ no ว่าผมต้องถอยปะถอยถอยดีกว่าไม่สู้เดี๋ยวฉันจะกลับมาฆ่าเกมใหม่นะขอไปฟาร์มก่อนเอ้ยพ่อหนุ่มเป็นไงได้ดาบเหมือนกันแล้วโอเคเปิดไปนะผมหวังว่าจะได้ไอดีๆหน่อยไม่เอา ไม่เอาได้ดาบแตกมาอีกเมื่อกี้ เออ ในอัปเกรด ใช้ห้าโจมตีใช้สิบ ขออนุญาตอัปเกรดไปแล้วกันนะครับผมโอเคแล้วก็เหมือนกระเป๋าเรามีดาบสองอันที่แน่ๆอ่ะมันฟิวชั่นกันได้ไม่ใช่หรอมันมันฟิวชั่นกันได้ไม่ใช่หรอทุกคน เห็นเขาว่ากันว่านะเราได้ยี่สิบห้าทับสามสิบโอเคมันรับได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาตรงนี้ต่อแล้วก็ฟาร์มต่อนะทุกคนก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมบริเวณตรงนี้แล้วก็เพชรมีอะไรเอ่ยตรงนี้ก็ลบหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์คือสิบเก้า Robux เราไม่สนใจนะครับผมเราโอเค แล้วก็เห็นเขาว่ามันสามารถแบบสามารถฟิวชั่นอะไรแบบนี้ได้นะครับผมผมก็ต้องลองดูว่าจะได้ฟิวชั่นอะไรยังไงไหมนะครับข้างบนนี่คือไกลจัด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เลยเหรอ ไกลไกลไกลมากไกลมากนะครับผมสุดยอดผู้เล่นของเรานะครับผม ผมต้องผ่านบอสตัวนี้ไปให้ได้ก่อนอะถ้าผมมาคนเดียวผมจะผ่านได้หรือเปล่าทุกคน damage บวกหกมันบวกแค่หกเองอะผมต้องการอัปเกรด ดาบฟิวชั่นดาบของผม นะครับอยากไปด่านต่อไปมากเลยอะไม่รู้วันนี้จะได้ไปหรือเปล่าสายฟรีอย่างเราอะ ต้องทำหน้าจ่อยต่อไปอะเฮ้อ ได้ยินแล้วเจ็บจุงเบยผมว่าจะได้ดาบที่ดีกว่านี้นะครับผมปิงโอ้โหดาบแตกเอามาทำไมวะ เอาใหม่ดิโอ้โห ตัวนี้มีอะไรไหมนี่คืออัปเกรดอาวุธเหรอตรงนี้ไงมันฟิวชั่นกันได้เว้ย สิบ เพชรเลยเหรอล้มเหลว ล้มเหลว <laughs> เดี๋ยวนะ มึงมีสิทธิ์ล้มเหลวด้วยเหรอตรงนี้คือเตาหลอมอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมยังงงเลยว่ามันมันล้มเหลวได้ยังไงวะ แล้วมันรวมดาบยังไงอะทุกคนอันนี้เอ่อ ชนะบอสหอยทากหนึ่งตัวเออกูว่าชนะให้แล้วนี่มาตอนนี้เรามีเหรียญอยู่ร้อยหกสิบสี่เหรียญแล้วผมมาสุ่มใหม่ดิ ฟิง ไม่เอา เอาดีๆหน่อยดีเนี่ยสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยโอกาสออกออกมีไหมและได้ดาบแตกมึงเอามาทำไมก่อนวัยรุ่น ก็ตรงนี้ก็อัปเกรด ยังอัปเกรดไม่ได้เราต้องอัพ damage ขึ้นเรื่อยๆอ่ะเพราะว่าถ้าเราไม่อัพนี่คือเรียบเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้อาวุธเรา ทำไมอยู่ที่สิบแล้วดู damage กูยังไงวะเนี่ยโอเคผมคาใจป่ะ ผมขออนุญาตไปตีบวกดาบผมอีกสักรอบนึงเผื่อมันขึ้นไหมสิบเพชรเองโอกาสติดแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ ไม่เราอาจจะมาแบบเพชรกูหายไปไหนอะติดแล้วเหรอนี่ไงติดแล้วติดตั้งด่วนเลยครับ damage ยี่สิบครับตอนนี้โอ้ my god ขออนุญาตยืนตรงนี้ต่อนะครับนี่ ติดแล้วติดแล้วติดแล้วเมื่อกี้ ไม่ใครมาพ่อหนุ่มใจเย็นเด้อใจเย็นนะครับผม นี่คือโลกกลางป่าโอเค game pass พิเศษอะไรเนี่ยเราไม่เอาครับผมเราไม่เอา No say goodbye นะครับผมขาดแค่อะไรนะที่เราขาดอีกอันหนึ่งคือน่าจะพอได้อยู่นะทุกคน อันนี้คือเพิ่ม damage คือต้องใช้สองร้อยห้าสิบเหรียญเลยเหรอเดี๋ยวผมจะเพิ่ม damage ให้สุดจัดกว่านี้นะทุกคนถามเราแค่นี้เลยเราอุตส่าห์ตีบวกมาอย่างดี นะครับผม คือเราใช้เหรียญแค่สองร้อยห้าสิบแล้วก็ใช้เหรียญไปนะครับมาดูว่าวันนี้เราจะสามารถเคลียร์บอสได้หรือเปล่านะทุกคนดาบพี่บวกสองไอ้น้องกับ skill เฉพาะตัวที่พี่ฝึกมา แล้วผมมีการแบบ ขี้โม้ด้วย <laughs> เกิดขี้โม้ไปด้วยขี้โม้ไปในตัวนะจ๊ะโอเคตรงนี้เราก็ฟันไป ต้องตอนนี้ต้องการเหรียญสองร้อยห้าสิบเนี่ยเดี๋ยวผมจะได้อัพ damage เพิ่มเติมแล้วก็จะลองเข้าไปท้าสู้ พี่บอสหน่อยนะครับผมบอสอ่าอะไรนะชื่ออะไรนะเกมบรินส์นะครับผมแต่กอบรินก็ไม่ใช่เกมบรินส์นะครับผมผมมีตาวิเศษนะทุกคนเอาพอแล้วพอแล้วขี้โม้เกินไปเลย <laughs> โอเคตรงนี้เราก็พยายามตีไปนะครับผมเคลียร์ไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะเคลียร์ได้นะครับผมเพชรมีอีกสิบสี่เพชรผมอยากไปตีบวกดาบเพิ่มอ่ะก็มีลุ้นมันติดนะครับผมขอแค่อย่าล้มเหลวก็พอนะพ่อหนุ่มนะใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับผมใกล้ได้แล้วโอเคโอ้ฝันฝันปัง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 โอเคได้เพชรมาทีละสองทีละสองคืออยากได้เพชรสักไปสักยี่สิบกำลังจะพอดีนะเผื่อมันแบบตีบวกใช้เพชรยี่สิบอะไรประมาณนี้นะทุกคนเอาดิ ขอเพชรหน่อยจ้ะบอสอยู่ไหนจ้ะขอเพชรหน่อยบอสอยู่ไหนจ้า ยังไงได้เพชรมาแล้วโอเคแค่นี้ก่อนทุกคน ตรงนี้เราก็อัปเกรดไปปึ๊บเรียบร้อย คือวิชาดาบพี่ขั้นสูงสุดปึ๊บเราต้องยืนด้านหน้าบริเวณตรงนี้ดีๆทำไมมันตีไม่ได้วะ มันเป็นไรอะ ยังไงดาบหินผมเลเวลสองแล้วเนี่ยทำไมมันตีไม่ได้อะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปท้าสู้บอสเกมบรินตรงนี้ของเราดีกว่าว่าเราจะไปอะไรยังไงเลือดสองพันกูตียังไม่ถึงร้อยเลย damage จะไปไหวหรือเปล่า ปั๊บปั๊บสองทีตุย ปั๊บต้องรอดูบอสอะเลือดจะเท่าไหร่อะบอสอะ ปึ๊บปึ๊บตรงนี้เราก็ต้องแข็งใจสู้ต่อไปนะครับผมมีเวลาให้เราหนึ่งนาทีสามสิบวิหรือหนึ่งนาทียี่สิบวินี่แหละต้องรอดูก่อนว่าเราจะสามารถเคลียร์ตรงนี้ได้ไหมโอเคตรงนี้เดี๋ยวผมดูอัปเกรดตรงนี้ไปก่อน damage คือสามร้อยเจ็ดสิบห้าเดี๋ยวอ่าโอ้โหดูเลือดดีดูเลือดดีทุกคนสองร้อยอ่ะผมตีแค่สามร้อยเองอ่ะบอส คุณคิดว่าผมไหวปะผมว่าผมไม่น่าไหวปะแต่ถ้ามาตีตรงนี้คือมันตีอย่างหนึ่งมันได้แบบบอสไอหอยทากอ่ะแล้วมันได้ตังค์เยอะเว้ยทุกคนกอดอกรอแล้วจังหวะนี้มาลุ้นกันว่าจะได้ไปอะไรยังไงหรือเปล่าอีกตั้งยี่สิบวิขอลุ้นหน่อยขอลุ้นหน่อยปึ๊บปึ๊บเฮ้ยอีกยี่สิบวิน่าจะทันสู้เขาลูกพ่อดาบลูกพ่อดาบแสนวิเศษสู้เขาสู้เขาเฮ้ยมึงอย่ามาแย่งกูดี เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะเป็นไงเป็นไง ผมสามารถผ่านด่านได้เลยเว้ยยิ่งดีลูกพ่อเหนื่อยอ๋อ ยังไงเราไปด่านต่อไปได้แล้วด่านงูวิเศษต่อให้งูวิเศษโอ้นี่ไงมีหนอนมีด่านแบ้มีอะไรด้วย ตรงนี้โอ้โหสองร้อยห้าสิบเดี๋ยวว่ามาสุ่ม โอเค ขอฟาร์มตรงนี้ไปก่อนนะครับผมโอ้โหเลือดกี่พันวันนั่นนะผมว่าไม่ใช่ผมจะได้กลับไปฟาร์มที่เดิมผมก่อนเนาะ คือแบบงูมันเลือดเยอะมากอะทุกคนโอ้แล้วตรงนี้บอสอยู่ตรงไหนอะ บอสอยู่ข้างในไหนวะนี่น่าจะข้างในนี่แหละ เดี๋ยวใช้สายตาวิเศษผมมองก่อน sorry ผมต้องวิ่งกลับไปที่เดิม ผมต้องวิ่งกลับไปที่เดิมผมมาฟาร์มจากตรงนี้ผมน่าจะเร็วกว่านะครับผม ไป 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 พวกเขา พันทีเดียวตุยต้องการตังสองร้อยห้าสิบจะได้ไปสุ่มดาบฝั่งนู้นแล้วก็ damage จะได้แบบจัดจ้านพอแบบ ปรับสภาพ ตัวเองในพื้นที่ตรงนู้นได้ด้วยนะครับผมขออนุญาตลบออกก่อนนะทุกคนดาบอันไหนที่ไม่เกี่ยวนะครับผมมีตังสามร้อยผมไปได้แล้ว วิ่งลูกบอลวิ่ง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 อย่าเหนื่อยอย่าเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อยวิ่งก่อนนะครับผมเราจะมาสุ่มตรงนี้กัน คน เปิดเป็นไรสองร้อยห้าสิบ โอกาส drop อุ้ยผมได้กระบองมา ผมได้กระบองมา ไหนไหนไหนดูดิดูดิไหนวะหล่นหมดแล้วเนี่ยกระเป๋า damage เริ่มต้นที่ยี่สิบห้าโอเคตรงนี้ก็ผมขอติดตั้งตัวนี้ไปแล้วกันนะครับผมแล้วผมก็จะลบแล้วก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาผมก็จะกดไปที่โลกแล้วก็ ไปไปไปที่กลางนะครับผม โอเคแล้วผมก็จะมาหาพี่รุ่ของเรานะครับผมเพราะว่าผมจะตีบวกนะครับ <laughs> มันใช้ห้าสิบเพชรผมก็ต้องกลับไปที่เดิมซาวน่านะครับผมแล้วก็กด ที่ลงไปสู้เขาปั๊บปั๊บ ดอกละแปดสิบเอ็ดแล้วทุกคนคิดว่ามันจะตุยง่ายไหมโอ้โหแล้วไอ้ดูดูไอ้งูอ่ะดูดิผมจะปล่อยให้มันตีเป็นตุยเลยอ่ะดูดิว่ามันจะได้แบบตังค์เท่าไหร่อีดอกละแปดสิบเอ็ดอ่ะ คนคิดดูดิเหลือพันเก้าแล้วสู้เขาดูป่ะดอกละแปดสิบเอ็ดมึงตีเข้าไป ถ้ามึงไม่ปวดแขนมึงก็ตีเข้าไป <laughs> ไม่เราจะไปว่าไม่ได้คือถ้าได้มาแค่สิบยี่สิบสามสิบไม่เอานะถ้าได้เป็นร้อยกูโอเคอยู่บอสงูมันเป็นบอสเลยเหรอ อบอบ อบ ตุยไป ให้มาเท่าไหร่ ให้มาเจ็ดสิบสามเว้ยก็ถือว่า จะใช้ได้อยู่นะครับผมแต่อัปเกรด damage ขั้นต่อไปเราใช้เท่าไหร่วะ สามร้อยเจ็ดสิบห้าผมต้องการอัปเดตอัปเกรดเพิ่มนะครับผมจะได้แบบ ไอ้นี่เยอะๆหน่อยนะทุกคนคือเพชรผมมีแล้วต้องการผมต้องการมาตีบวกกับบองผมครับ สิทธิ์พี่ลูก ปึ๊บ ตีติดด้วยโอ้ยยังยังเฮ้ยทำไมมันตีไม่ได้วะทุกคนผมขออนุญาตรีเกมแป๊บนึงนะครับผมมาเข้ามาแล้วไหนดูดิ สิทธิ์พี่ลูกจะให้ผมตีดาบหรือยังครับแล้วมันล้มเหลวอ่ะทุกคน ผมว่าผมต้องสู้กับบอสตัวนี้ว่ะแล้วฝั่งนู้นผม damage ผมไม่ถึงอะทุกคน ท้อแท้จังหวะนี้ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะทุกคนก็ฟังเพลงยาวๆนะครับผมคูณแปดไปครับ โอ้โหเกือบไม่ทันเวลาเลยแค่ห้าวิอะทุกคนตอนนี้ผมมีตังค์เยอะละขออนุญาตอัปเกรด damage ผมขึ้นไป แล้วผมก็จะไปเอ่อบริเวณตรงนั้นต่อนะครับผมว่าผมจะฟาร์มตรงนี้ดีวะ อืมตรงนี้ก็ตัวนี้ก็ใกล้จะตุยแล้วนะครับผม ทำไมมันตีเบาลงจังวะทุกคนเก็ละเมื่อกี้เรากดห้าก็ว่าอยู่ทำไมมันเร็วจังโอ้นี่เสียเวลาเปล่านะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูบอสก่อนเลือดเท่าไหร่เนี่ยคุณพี่ คุณแพน ผมน่าจะถึกมากนะครับผมโอเคครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็เป็นไงบ้างครับผมหวังว่าทุกคนจะสนุกกับ อี พี นี้นะผมผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะบ๊ายบาย